ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมาสัมผัส กับการขับรถในสนามของตัว Suzuki Swift ครับซึ่งมี หลายสถานีที่มีลุ้นกันว่ารถรุ่นนี้สามารถที่จะเข้าโค้งได้แคบแค่ไหน จิก ตัวโค้งได้มากน้อยยังไงครับตัวนี้ก็ต้องสัมพันธ์กันระหว่างตัวเครื่องยนต์กับตัวช่วงล่างครับ เรามาดูกันว่ารถคันกระทัดรัดแบบนี้เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนครับเมื่อเอามาขับในสนามแข่งอย่างตัวพีระเซอร์กิตมาดูกันครับ ครับวันนี้ก็มาขับ Eco Car Suzuki Swift Gen สองครับที่ มีขายอยู่ในบ้านเราครับ ก็ตัวนี้จริงแล้ว Suzuki Swift ก็ไม่ใช่ว่าเป็น Gen สองนะครับก็คือมีมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่า ในรูปโฉมของ Eco Car เนี่ยก็คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สองครับก็เป็นรถที่มีตัวถังสั้น ให้ความคล่องตัวสูงครับขับในเมืองก็ โอเคอยู่ครับแล้วก็วิ่งนอกเมืองนี่ช่วงล่างอะไรต่างๆนี่ก็ ให้การเกาะถนนที่ดีครับรูปโฉมของ Eco Car รุ่นนี้ก็ถือว่ามีการปรับให้สวยกว่าตัว ที่เป็น Eco Car รุ่นแรกครับตัวนี้ก็เป็นรถที่ น่าใช้คันหนึ่งครับ ถึงแม้ว่ารถรุ่นนี้จะออกมานานพอสมควรแต่ว่า ในเรื่องของหน้าตานี่ก็ยังไปวัดไปวาได้อยู่ครับ ก็ในส่วนของตัวเบาะนั่งที่เป็นเบาะผ้าก็ให้ความ สบายในการ นั่ง กับก็เดินทางไกลก็ ไม่รู้สึกเมื่อยครับ แล้วก็ในส่วนของ พวกอุปกรณ์ต่างๆการ จัดวางนี่ก็ เหมือนกับรถ ใช้งานทั่วๆไปครับใช้งานง่าย พวกปุ่มปรับต่างๆครับ ครับก็จอนี่
ศูนย์สี่เก้า และโรงงานผ่านการตรวจสอบประเมินสถานที่ผลิตตาม จี เอ็ม พี กฎหมายเป็นที่เรียบร้อยคำเตือนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค
ครับก็ในส่วนของพวกปุ่มควบคุมต่างๆนี่ตัวนี้ก็ต้องหากันหน่อยครับเพราะว่าการจัดวางต่างๆนี่ก็ ยัง ถ้าไม่ค่อยคุ้นเคยนี่ก็ต้องมอง ดูครับว่าตัวไหนมัน ใช้งานอะไรบ้างครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานแล้วก็ คราวต่อไปก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ พวกมาตรวัดต่างๆก็มองเห็นได้ชัดเจนครับ เป็นตัว มาตรวัดอนาล็อกครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายครับ พวงมาลัย D-shape ตัวนี้ก็สามารถที่จะหลบขาได้ครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยก็จะมีมาให้ครบครับ พวกไอ้ cruise control พวก ปุ่มปรับเสียงปุ่มอะไรต่างๆครับ พวกรับสายโทรศัพท์บลูทูธก็มีมาให้ครบครับ ก็ถือว่าเป็น อีโคคาร์ที่ จัดเต็มมาให้ครับ ครับก็ พอใช้งาน สักพักหนึ่งนี่ก็จะคุ้นเคยหน่อยครับ ครับพวก ช่องวางแก้วต่างๆนี่ เพียงพอครับ ตรงหน้าคันเกียร์ก็มีสองช่องครับ แล้วก็ตรงแผงประตูก็มีมาให้ด้วยครับ ตัวนี้ก็ด้านหน้าก็สี่ช่องเลยครับสำหรับวางแก้วน้ำ ใครที่ชอบกินกาแฟนี่ก็ ไม่ต้องหาที่วางแก้วให้ เหนื่อยครับ ครับก็รถรุ่นนี้มือจับประตูจะอยู่ที่ด้านบนครับ แล้วก็ตัวเบาะนั่งก็ ด้านหลังก็มีหมอนรองศีรษะสำหรับสามตำแหน่งครับ ตัว พนักพิงเบาะนั่งก็สามารถที่จะปรับพับลงมาได้ครับ ก็ พับแล้วพื้นที่ของเบาะกับตัวพื้นห้องโดยสารก็จะต่างระดับกันหน่อยครับ ก็ในส่วนของตัวห้องเก็บของก็ มีถึงแม้ว่าตัวรถจะสั้นครับ แต่ว่า ตัวพื้นที่เก็บของก็มีเพียงพอครับสำหรับการ เก็บสัมภาระต่างๆครับ ใต้พื้นปูก็ ไม่มียางอะไหล่ครับในรถรุ่นนี้ แต่ว่าจะมีชุดซ่อม เร่งด่วนมาให้ครับ ก็จะมีพวกปั๊มลมพวกตัวชุดปะยางครับ แต่ว่าตัวโครงของ พื้นก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ยางอะไหล่ครับ ตัวนี้ก็ ใครที่จะเอายางอะไหล่มาใส่ก็ไม่ไม่น่าเกลียดครับ ตัวนี้ก็มีช่องเก็บไว้ให้ครับ ครับเปิด ตัว ห้องเครื่องมานี่ก็ โล่งๆพอสมควรครับ แต่ว่าตัวการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆก็ถือว่าเต็มห้องเครื่องเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวพื้นที่สำหรับการล้วงเข้าไปเพื่อ service ชิ้นส่วนต่างๆก็จะถือว่าทำได้ง่ายอยู่ครับ โดยเครื่องยนต์ที่วางอยู่ในรถรุ่นนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ เบนซิน สี่สูบแถวเรียงครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หนึ่งจุดสอง ลิตรครับ ตัวนี้ ก็เป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ในรหัส เค สิบสอง เอ็ม ครับ ซึ่งความจุจริงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ครับ กำลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีครับ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีครับ ระบบส่งกำลังก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ที่ใช้อยู่ใน Eco Car ทั่วๆไปครับ ก็ถือว่าเป็น ตัวเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังที่เหมาะกับตัวรถพอดีครับ ทำให้อัตราเร่งต่างๆนี่ก็ใช้งานได้ครับ ทั้งใช้งานในเมืองแล้วก็เดินทางไกลครับ ครับเดี๋ยว
มาเลยครับเบอร์หกมาเลยเอ่อเบอร์อ่าเบอร์หกครับเบอร์หกมาได้เลยครับ
เรามาเริ่ม กิจกรรมครับ ก็เดินตั้งแต่จุดสตาร์ทครับ
ครับมาเลยมาเลย กระดกนิดเดียวครับ กระดกนิดเดียวพร้อมแล้วเชิญเลยครับ ไปเลยไปเลย
ครับ ก็ฐานีแรกก็จะเป็นในส่วนของอ่าการ ยูเทิร์นเป็นวงกลมครับ ก็ตัวนี้ เราจะดูว่าวงเลี้ยวมันทำได้แคบแค่ไหนครับ ตัวนี้ก็ อยู่ในวงแคบๆครับ ก็โอเคครับ ถือว่าทำได้ดีครับ ตอนนี้ก็เข้าโค้ง ช่วงล่างนิ่มนิดหนึ่งครับ ก็เหมือนรถใช้งานทั่วไปครับ เข้าโค้งแดงๆนี่ก็ มีแถหน่อยๆครับ ตอนนี้ช่วงล่างยังไม่ได้มีการปรับเซตครับ เพราะนั้น ตัวโค้งต่างๆนี่ก็ ต้อง ประคองรถหน่อยครับ แต่ในส่วนของการบังคับควบคุมก็ถือว่าโอเคครับ ทำได้ดี พวงมาลัยคมครับ ครับ ก็โอเคครับ ในส่วนของจากการหักเลี้ยว กระทันหันนี่ก็ ถือว่า ทำได้ดีครับ แล้วก็ การ ขับซิกแซกครับ การควบคุมรถก็ ยัง สามารถที่จะใช้ความเร็วได้อยู่ครับ ช่วงล่างถ้ามีการปรับเปลี่ยนพวก ตัวโช้คอัพเซตดีๆนี่ก็ น่าจะขับสนุกครับ อัตราเร่งนี่ ทำได้ดีทีเดียวเลยครับ ตัวนี้ก็ขาดแค่ในเรื่องของความ แข็งของช่วงล่างแค่นั้นเองครับก็ ถ้าเกิดได้โชคอัพแข็งๆหน่อยนี่ก็คิดว่า ขับในสนามแบบนี้ น่าจะสนุกมากขึ้นครับ แต่ว่าในตัวภาพรวมสำหรับรถใช้งานที่ควบคุมได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่า ซูซูกิ สวิฟท์ นี่ก็ ผมว่าโอเคอยู่ครับ มันไม่ค่อยน่ากลัวครับแม้ว่าเราจะใช้ความเร็วในสนามแข่งซึ่งมีตัว จุด บังคับในแต่ละจุดนี่ก็ ตัวรถก็สามารถที่จะหลบหลีกหรือว่าไปตามเส้นทางที่เขาเซตไว้ให้ได้ครับก็โอเคครับตัว ซูซูกิ สวิฟท์ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ